สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ หรือว่าถ้ามีแถลงข่าวมีหลังเกม ก็จะมาพูดคุยกับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ กับช่วงของ Blues Today ครับ ซึ่งก่อนที่จะไปติดตามหลังเกมที่เชลซีบุกไปแพ้นิวคาสเซิล0-1นะครับพอตเตอร์ให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรกันบ้างเนี่ย ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง Suzuki Power You Up แรงสุดขีด speed เร้าใจด้วยนะครับ ก็โปรโมชั่น Suzuki Super Flash Deal ย้ำกันอีกครั้งนะครับ จะหมดเขตในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้นะครับ ใครสนใจก็รายละเอียดเพิ่มเติมคลิกไปได้ครับที่ www.suzuki.co.th นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมกับการสดชื่นตลอดในการดูฟุตบอลครับ ก็ต้องนี่เลยฮะ เครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดานะครับ เมื่อวานนี้เชลซีลงเล่นตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับ แล้วก็เป็นไปตามที่คาดครับ อย่างที่วิเคราะห์เลยครับ แพ้กับนิวคาสเซิลไป0-1ครับ นิวคาสเซิลได้จากโจเซฟวิลล็อกนาทีที่ 67 ครับ เมื่อวานนี้เชลซีจัดทัพถือว่าพลิกโผพอสมควรนะครับ ประตูเป็นเมนดี้ เกมรับนะฮะหลัง 3 คนมีอัสปลิเกต้านะครับ มีเทรโวชาโลบา แล้วก็คาลิดูคูลิบาลี วิงขวาเป็นลอฟตัสชีครับ วิงซ้ายเนี่ยใช้ลูอิสฮอลลงเล่นตัวจริงเลยนะครับ ขณะที่คู่กลางใช้จอร์จินโญ่กับโควาซิช แนวรุกใช้คอนอร์กาลาเกอร์ เมสันเมาส์ แล้วก็อามาโดโบรยา ก็ถือว่าใช้นักเตะในอะคาเดมี่ลงเล่นหลายคนเลยนะครับ แล้วก็เล่นไปสักพักเนี่ยรูเบน ลอฟตัสชีกเจ็บนะฮะ โอ้แฟนเชลซีเฮกันเป็นแถวนะฮะ พอแกเจ็บปั๊บเนี่ยก็เลยส่งเตียโก้ซิวาลงมานะครับ แต่สุดท้ายก็เรียกว่ายันทางนิวคาสเซิลไม่อยู่นะครับ มาโดนในช่วงครึ่งหลังนะครับ ซึ่งหลังจากจบเกมครับแกรมพอตเตอร์ให้สัมภาษณ์ครับพูดถึงความพ่ายแพ้ในเกมนี้นะครับ ก็บอกว่าเราพยายามแล้วครับ แต่ในท้ายที่สุดเนี่ยเราขาดคุณภาพในการทำประตูที่เราต้องการ เราต้องทำมากกว่านี้ครับ เพื่อบอกว่าเราสมควรได้รับมันครับ มันเป็นเกมที่อึดอัดและมีโอกาสไม่มากนัก เราเริ่มต้นได้ไม่ดีครับ เพราะว่าเราเสียรูเบน ลอฟตัสชีกไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นอัสปริเกต้าก็มีปัญหาเช่นกัน จนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่ง ในขณะที่นิวคาสเซิลเนี่ยกำลังมั่นใจสุดๆครับ แล้วก็กดดันใส่เราด้วยการเล่นฟุตบอลในระดับความเข้มข้นที่มันสูง คุณสามารถเห็นถึงโปรแกรมการแข่งขันที่แตกต่างกันของทั้งสองทีม พวกเขาลงเล่น 1 เกมต่อสัปดาห์ครับ ส่วนเราเจอตารางที่แน่นมาก และผลของมันก็เห็นได้ชัดเจน แต่เราก็เล่นผิดพลาดกันมากจนเกินไปครับ มีหลายครั้งที่เรารอดตัวได้ก็จริง แต่เกมนี้เราเล่นด้วยคุณภาพที่ไม่ดีพอ นี่เป็นเกมที่มีโอกาสทำประตูกันน้อยทั้งคู่เลยครับ และนิวคาสเซิลก็เป็นฝ่ายได้ประตูชัย ซึ่งก็ต้องให้เครดิตกับพวกเขา เพราะพวกเขากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดี และสนามนี้ก็เป็นงานยากสำหรับผู้มาเยือนนะครับอ่ะฟังความเห็นของพอตเตอร์แล้วมีความเห็นว่าอย่างไรลองคอมเมนต์เข้ามานะฮะ ส่วนผมนี่ผมขอหลังเกมทีเดียวครับ เพราะบอกเลยว่าถ้าพูดถึงในช่วงตอนข่าวนะฮะ ผมว่า เวลาคงประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแต่บทสัมภาษณ์แกโดยรวมนะ soft เหลือเกินครับเบาจริงๆครับขณะเดียวกันครับมีสถิติบอกว่าเชลซีไม่ชนะใครในลีก5เกมติดต่อกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2012 นะครับนอกจากนี้ครับนิซ่าคินเซล่ารายงานว่าเชลซีเนี่ยมีตัวเลขโอกาสยิงประตูต่อนัดเฉลี่ยต่ำที่สุดตั้งแต่ซีซั่น 97-98 ครับที่ทำได้เพียงแค่ 11.6 ครั้งนะฮะแต่เกมวันนี้เชลซีมีโอกาสยิงแค่ 5 ครั้งเท่านั้นครับนอกจากนี้เชลซียังได้สัมผัสบอลในเขตโทษนิวคาสเซิลเพียงแค่ 7 ครั้งเท่านั้นในเกมนี้นะครับอันนี้เป็น สถิติที่มาจากนิซ่าคินเซล่านะครับโอ้ยิงประตูเฉลี่ยต่ำสุดเลยอะตั้งแต่ปี 97-98 ครับถ้า 97-98 ยุคนั้นก็ต้องไอเดอร์กุยอนเซ่นแล้วมั้งครับ เก่ามากนะฮะขณะเดียวกันครับมีรายงานสถิติเพิ่มเติมว่ามีเพียง 4 ทีมในพรีเมียร์ลีกเท่านั้นนะฮะในฤดูกาลนี้ที่ยิงประตูได้น้อยกว่าเชลซีนะครับนอกจากนี้ครับเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยมีตัวเลขสถิติ XG เนี่ยหรือว่าค่า XG เนี่ย expected goal เนี่ยต่ำกว่า 0.5 มา 2 เกมติดต่อกันแล้วนะครับ นับเป็นครั้งแรกตั้งแต่มีนาคมปี 2012 นะครับสังเกตว่าสถิติที่ผมนำมาเนี่ยมันแย่ทุกอันเลยนะครับนอกจากนี้ครับพอตเตอร์ยอมรับว่าช่วงเบรกบอลโลกเป็นผลดีต่อทีมนะครับเขาบอกว่าตอนนี้มันไม่ดีเลยครับพวกเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ย่ำแย่เราต้องหลบไปเลียบาดแผลครับเราจะใช้ช่วงเวลาเบรกบอลโลกเพื่อเติมพลังรวมกลุ่มกันแล้วก็สู้กันใหม่นะครับขณะเดียวกันครับมีสถิติที่น่าสนใจครับเขาบอกว่าลุยส์ฮอลเนี่ยเป็นผู้เล่นเชลซีที่สร้างโอกาสได้มากที่สุดในทีมในวันนี้ครับ1ครั้งนะฮะย้ำนะมากสุดคือ1ครั้งนะฮะพยายามครอสบอลมากที่สุด3ครั้งและถูกทำฟาวล์มากที่สุด3ครั้งและความจริงก็คือฮอลเป็นนักเตะแค่คนเดียวครับที่สร้างโอกาสจบสกอร์ได้ในเกมนี้นะครับโอ้โห เห็นแล้วปวดใจฮะอย่าลืมนะลุยส์ฮอลนี่เพิ่งจะลงเล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เป็นเกมแรกนะครับขณะเดียวกันครับนิซ่าคินเซล่าบอกว่าอัสปริเกต้ามีปัญหาในเกมนี้อย่างหนักครับปัจจัยเรื่องความฟิตซึ่งมันเหลือเชื่อมากๆในเกมนี้นะครับก็โอ้โหอายุแกด้วยนะครับด้วยสภาพแล้วดูแล้วเล่นไม่ไหวนะอัสปริเกต้าขณะเดียวกัน Sky Sport ก็ตีข่าวครับบอกว่าแกมพอตเตอร์แจ้งก่อนเกมวันนี้ว่าราฮิมสเตอร์ลิงอ่ะไม่ได้ลงซ้อมตั้งแต่เมื่อวานนะครับเนื่องจากมีอาการป่วยแต่ไม่ได้ป่วยหนักแต่อย่างใดแค่มีอาการไมเกรนเล็กน้อยจึงให้พักนะครับแล้วก็ไม่ต้องเดินทางมากับทีมนะครับหลายคนสงสัยว่าทำไมสเตอร์ลิงไม่ได้เล่นนะฮะมีอาการป่วยขณะเดียวกันครับ นิซ่าคินเซล่ารายงานเพิ่มเติมครับว่าเชลซีมีปัญหาในการบิวอัพเกมจากแดนหลังและแก้ press ต้องโทษกองกลางและเซนเตอร์แบ็กที่ทำให้เกิดปัญหานี้นะครับอันนี้ ผมว่าแฟนเชลซีหลายคนก็คงจะเห็นนะแต่ว่านี่เป็นความเห็นของนิซ่าคินเซล่านะครับ นอกจากนี้ครับยังมีรายงานว่าวันนี้แกรมพอตเตอร์เนี่ย จะลองใช้บางอย่างครับที่แตกต่างออกไปครับ ทีมใช้แผนที่ค่อนข้างเล่นเกมรับเป็นหลักนะครับแต่มันไม่ได้ผลนะครับตอนนี้เชลซีอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากโดยมีเวลา6สัปดาห์ในการตกผลึกนะครับตอนนี้ไม่มีใคร happy และมีปัญหามากมายให้แก้นะครับโอ้นี่เห็นด้วยเลยครับปัญหาเยอะแยะมากๆนะครับสำหรับแกรมพอตเตอร์ยังดีครับที่มีบอลโลกเข้ามาเบรกนะครับขณะเดียวกันเลียมทูมี่ครับคอมเมนต์สั้นๆครับได้ใจความเชลซีควรเลิกเล่นฟุตบอลสักพักครับไม่มีใครอยากดูอะไรแบบนี้ครับโอ้โห โคตรตรงและโดนใจมากๆนะครับเลียมทูมี่มาสั้นๆแต่เข้าใจแฟนบอลนะฮะ แมตต์ลอครับเมื่อวานนี้พูดถึงว่ายังไงกันบ้างนะฮะก็บอกการไล่ออกเดียวที่ท็อดโบลี่ควรคิดได้แล้วตอนนี้คือการไล่ตัวเองออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการด้านกีฬาไม่เข้าใจเลยครับว่าเขาจะรับหน้าที่นี้ทำไมครับและเจ้าของทีมตอนนี้กำลังทำอะไรกันแน่แต่เบรกบอลโลกนี้คือช่วงเวลาเหมาะสมครับที่จะหาทีมซื้อขายใหม่เพื่อ support แกรมพอตเตอร์และวางแผนซื้อขายนักเตะไปอีก2ตลาดต่อจากนี้นะครับก็ยัง soft เหมือนเดิมนะฮะสไตล์ของแมตต์ลอนะครับแหมแกก็ไปมองถึงผู้อำนวยการด้านกีฬาว่าท็อดโบลี่ไม่ควรจะอยู่ในตำแหน่งตรงนี้นะแต่เบื้องต้นในมุมผมนะเข้าใจแหละมันเป็นวิธีการแก้ที่อาจจะถูกต้นขั้วนะฮะหมายถึงว่าถูกต้องตั้งแต่เริ่มแต่ตอนนี้เอาผลงานในทีมก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปคิดถึงตรงนั้นนะฮะขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้ปีเตอร์ดูรี่ครับที่เป็นนักวิจารณ์เนี่ยเขาโอ้โหให้สัมภาษณ์แบบเผ็ดร้อนมากครับเขาบอกเชลซีเป็นทีมที่สม่ำเสมอมากนะครับคือชนะ1นัดในเดือนสิงหาคม1นัดในเดือนกันยายนและ1นัดในเดือนตุลาคมเขาบอกว่าเชลซีมันเหมือนกับคนเป็นประจำเดือนครับถ้าพวกเขาไม่ชนะในเดือนพฤศจิกายนนั่นแสดงว่าพวกเขากำลังตั้งครรภ์ครับเป็นคนที่ด่าได้เจ็บแสบมากๆนะครับโอ้โหถ้าผมได้ยินอยู่ตรงนั้นนี่โอ้โหมันบาดลึกครับถ้าด่าอย่างนี้มึงต่อยกูดีกว่าครับแต่ด่าแบบโอ้เจ็บปวดมากๆนะครับขณะเดียวกันครับ Daily Telegraph ครับรายงานว่าตอนนี้เข้าใจได้หรือยังครับว่ามีงานที่ยังทำไม่จบในการพยายามต่อสัญญากับเมสันเมาส์ครับเนื่องจากการเจรจายังดำเนินกันไปต่อเนื่องนะครับซึ่งเมาส์ไม่ต่อสัญญาเชลซีจะมองไปที่ลอเรนโซ เปเยกรินีและเยเรมี่ ปิโน่เป็นตัวเลือกในการเสริมทัพนะครับเอาละครับเมาส์ยังไม่ต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเชลซีก็ยังชะล่าใจไม่ได้นะฮะเรื่องการต่อสัญญาแต่ตัวเลือกอย่างเปเยกรินีแล้วก็เยเรมี่ ปิโน่นี่ไม่รู้ว่าดีขนาดไหนแต่ผมชอบนะโลเรนโซ เปเยกรินีผมว่าโอเคเลยนะฮะขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ครับมีบทสัมภาษณ์ของเลโดทอสซามาอีกแล้วครับที่แกมีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีครับแกบอกว่าไม่เคยมีข่าวอะไรเข้ามาเลยครับไม่ว่าจะเป็นข่าวกับไบรตันหรือกับตัวผมโดยตรงผมก็จะรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับตัวผมเองต้องการเล่นกับไบรตันให้เต็มที่ที่สุดและไปกาตาร์ด้วยความรู้สึกที่ดีนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของเลโดทอสซาล่าสุดที่มาจากฟาบิซิโอโรมาโนนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับเพื่อนๆคอมเมนต์กันเข้ามาได้เต็มที่เลยครับหลังจากที่เชลซีแพ้มา3เกมติดต่อกันมีความเห็นอย่างไร คุยกันได้ในคอมเมนต์ใต้นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสวันนี้นะฮะถ้าไม่หมดแรงซะก่อนฮะเดี๋ยวจะมาไลฟ์พูดคุยหลังเกมนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ